มาเดินมา
เดี๋ยวแม่น้องเสื้อเขียวครับน้องพาผม
โอเคครับ นี่เราก็จะ ลงเรือสปีดโบ๊ทนะครับข้ามฟาก จะไปเกาะล้านกัน เรือเต็มออกเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวออกได้เลยครับ
ถ้าเป็นเรือข้ามฟากเนี่ย จะรอนานหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะออกเป็นรอบรอบนี้เป็นรอบบ่ายสอง
อ๋อ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ชั่วโมง30 นาที
เดินตามน้องเสื้อฟ้าไปลงเรือ
ครับผม
พี่หนึ่งคนนะครับพี่
สองผู้หญิง สองคน
เดินตามผมขึ้นเรือโป๊ห้านะครับพี่
โป๊ห้าเลย เราลากได้ ถ่ายมาเรื่อย คนขาเข้าขาออกเยอะมากเลยครับ เพื่อนๆคนเยอะมาก <laughs> โอเค <laughs> ไม่มอง
ไปเรือไหน
โอ้ ห้า อันนี้ไปเรือไอ้นี่เหรอ นี่ครับสัมภาระ ที่จะไปเกาะล้านระวังรถระวังรถ ไป แดดรู้สึกว่าแรงมากครับเพื่อน <laughs> อันนี้เกาะล้านนะครับสปีดโบ๊ทขึ้นโป๊ะ5นะครับ คิดเป็นหัว 150นะครับ ไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอเป็นเที่ยวเหมือนเรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากเนี่ย เป็นรอบนะครับ อีกรอบทีบ่าย 2โอเค อยู่ก่อน ลำนี้ใช่ไหมพี่ โอเคครับ
พี่ถือกระเป๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับมาถึงสปีดโบ๊ทที่เราจะข้ามไปเกาะล้านแล้ว เพื่อนตามมาครับ โอเคเจอกันเกาะล้าน ตอนนั่ง นี่ครับสปีดโบ๊ท นี่เรือ เรือกำลังจะออกนะครับ โทษพี่ ตอนนี้เรือก็กำลังจะออกนะครับ ทุกคนในเรือต้องใส่เสื้อชูชีพ ปลอดภัยนะครับเพื่อน พัทยาซิตี้ แหลมบาลีฮาย Let's go เพื่อน ออกจากแหลมบาลีฮายแล้วมุ่งหน้าสู่เกาะช้าง รู้สึกว่าลมแรงพอสมควรนะครับคลื่นสูง คลื่นแรงมากเลยเพื่อน
เดี๋ยวไปแล้วตกน้ำ
ตอนนี้เราก็มาถึงท่าหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ เกาะล้านนะครับเพื่อนๆ เรือกำลังเทียบท่านะครับ ลง เดี๋ยวเขาเอาเอง ครับ อุ้ยเกือบล่วงน้ำ
เห็นไหม ให้ดูดีๆก่อนนะ อีกอันนึงนะ
เขาไม่ได้ใส่แซนเดียว เกาะล้านเรียบร้อยนะครับ นี่ท่าเรือ ท่าเรือหน้าบ้าน เป็นสปีดโบ๊ทนะครับเพื่อน นี่อีกลำหนึ่งครับ เพิ่งมาถึง ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ จากแหลมบาลีฮายมาเกาะล้านนะครับ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ท ถ้าเป็นเรือข้ามฟากก็ ประมาณ30 นาทีกว่าๆนะครับ
300一天吗？我现在就3个小时，一样，150了吧？
นี่เรามา ถึงเกาะล้านเรียบร้อย เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
มอไซค์เช่าไหมครับมอไซค์เช่าไหมครับ
เข้าห้องน้ำก่อน
รถเช่ากันไหมครับรถเช่าไหม
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกัน ถือก่อน
เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ได้นะครับ
เช่าเท่าไหร่พี่ตอนนี้ก็ ไปหาที่พักนะครับ ที่วินมอเตอร์ไซค์เข้าพาไปนะครับ หาดตะแหวง มันมีหาดอะไรบ้างพี่เกาะล้าน
มีทั้งหมด7หาดครับ
7 หาด
นะฮะมีหาดตะแหวน
หาดตาแหวง
หาดเทียน
หาดเทียน
หาดตะแหม
หาดแสม
หาดนวล
โอ้
หาดตายาย
หาดตายาย
หาดทองหลาง
ครับผม
หาดสังวาน
ครับ
7หาด
โอ้ มี7 หาดนะครับ รวมแล้ว จากท่าเรือท้ายบ้านหน้าบ้านเนี่ย
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเนี่ย กี่กิโลครับจาก
จากท่าเรือหน้าบ้านไปหาดตะแหวงอยู่ที่ประมาณ2 กิโล
2 กิโลนะครับประมาณ2 กิโล ท่าเรือหน้าบ้าน ไปหาดตะแหวง2 กิโลนะครับ มีวินมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนๆวินมอเตอร์ไซค์เขารับส่ง โอเคครับ กลางคืนมีที่นั่งกินใช่ไหมพี่
มีครับ ถ้าไปทางหาดนวลน่ะบาร์จะเยอะ
อ๋อ
ที่นั่งกินเป็นคาเฟ่ครับบาร์ก็มีเยอะครับ
ครับผม ครับพี่โอ้นี่สวยมาก
แล้วก็ที่หาดตะแหวงนี่ก็มีของสุขเสมอ
นี่ครับ สวยมาก
คาเฟ่แล้วก็มาเล่
อ๋อ ถนนก็จะขึ้นเขาลงเขานะครับ จะใช้ประมาณ2 กิโลนะครับเพื่อน แต่ถนนดีมากนะครับ คอนกรีต
ถนนเป็นตัวหนอนหมดทั้งเกาะ
ต้องใช้ฝีมือ ใช้เกียร์ต่ำนะเพื่อน
อันนี้เป็นรถ automatic
ๆ automatic
ครับ
เออ ไปที่พักเลยพี่ครับผม จะได้แบบ ไม่ต้องเดินหา นี่คือชายหาดนะครับหาดตาแหวง
คือชายหาดตาแหวง
ตาแหวง
กลางวันก็จะเป็นทัวร์อินเดียกับทัวร์จีน
โอ้ทัวร์อินเดียกับทัวร์จีนมานี่
พอตอนเดี๋ยวบ่ายแก่ๆก็จะกลับ
เขาจะกลับหมด
ครับ
อ๋อไม่ค้างโอเค บ่ายแก่ๆก็จะไม่ค่อยมีคนแล้วใช่ไหม มีแต่เรือสปีดโบ๊ทนะครับเพื่อนๆ
ครับผมมันนี้คือเขา นำแขกทัวร์มา ทัวร์อินเดีย
โอเค
จะเป็นแบบนี้
ก็ได้เต็มป่ะ ให้ดูก่อน ตอนนี้เราพี่ก็พามา บ้านเช่านะครับ
ที่พักว่างไหมจ๊ะ
ว่างเอาห้องหนึ่งครับ
ราคา
ครับมาไม่มีอาหารเช้าเหรอ
1,500 ไม่รวมอาหาร
ไม่มีอาหารเช้าไม่เป็นไรเนาะเพื่อน
อาหารเช้า อาหารเช้าเราซื้อกิน
โอเคซื้อกินก็ได้
เราดูห้องก่อนที่ดูห้องก่อน
โอเค เดี๋ยวนะพี่นะแป๊บนึง
ตามสบาย
เดี๋ยวดูห้อง โอเค ห้อง นี่นะห้องเพื่อน1,500นะครับไม่รวมอาหารเช้า สำหรับตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือหลังบ้าน เกาะช้างนะครับ อยู่อ้อมมา ท่าเรือหน้าบ้านที่ลงเรือสปีดโบ๊ทเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือ ท่าเรือหลังบ้าน ครับ ย้อนแสงนะเพื่อน ตรงนู้นจะเป็น กลาง ร่มนะครับ มี เปนอนให้นั่งทานอาหารได้ครับตาม ริม ชายหาด ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงนะ 3:40ครับหาอะไรรองท้อง เกาะล้านนะครับเกาะล้าน สั่งอาหารนะครับ สั่งอาหารอยู่ ส่วนตรงนี้เขาจะทำ เป็นสะพานไม้นะครับ สะพานไม้ เลียบ ชายเขาขอบเขานะครับ ให้ชมวิว นะครับ เป็นจุดชมวิว พาเพื่อนเลาะไปนะครับ ตรงนั้นเป็นชายทะเล ท่าเรืออยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้ สวยงามมาก ตรงนั้นคือดำน้ำดูปะการัง นักท่องเที่ยว ท่าเรือนะครับ นักท่องเที่ยวบ่ายๆก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับ จะค้างน้อยที่สุด เดินต่อนะครับเพื่อนๆ โอเค ตรงนี้ก็เป็น ร้านอาหารนะครับ เครื่องดื่ม มีให้ดู นี่ครับ กลางคืนบนเกาะล้านก็มี ดนตรีสดให้ดูนะครับ มีโต๊ะให้นั่งด้วย นะครับ แต่ว่า จะเอาอาหารที่อื่นมา รับประทานไม่ได้นะครับ สั่งร้านเขา อย่างเดียว เงียบสงบมากครับ กลางคืนนี่แบบ เงียบจริงๆ แต่กลางวันเนี่ย ไม่รู้อะไรนะครับวุ่นวายหมด ตั้งแต่ท่าเรือแล้ว พาเพื่อนดูบรรยากาศตอนกลางคืน นะครับก่อนเข้านอน ไปนั่งกินต่อที่ห้อง <laughs> กินน้ำชาต่อที่ห้องนะครับ เพื่อนๆมันมีสองแถวด้วยนะ วิ่งขึ้นวิ่งลงระหว่างท่าเรือ นี่ครับมีแต่ละจุดละจุดเขาจะมีแบบที่นั่งทาน แต่ว่าต้องสั่งอาหารบนร้านเขานะครับ เพื่อนๆอย่าเอา จากอาหารที่อื่นข้างนอกมาทานไม่ได้ครับเขาไม่ให้นั่งครับสกายซี นี่ร้านเดอะสกายซี ฟ้าและท้องทะเลนะครับ
ไม่ระวัง
ไปกลับ ไม่มีอะไรแล้วครับเรากลับดีกว่า
แต่ไม่ได้แปลว่าขอให้เธอกลับมารักกันเข้าใจ ไหม